จริงป่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ทางทีมงานคิดว่าเราจะทำ EP พิเศษกัน ซึ่ง EP พิเศษเนี้ยก็ ถือว่าเป็น EP ที่จะบอกว่าเราต้องการทำอะไร แล้ว ใครที่อยู่เบื้องหลังในการทำงานของเราบ้าง ค่ะ
ครับ รายการจริงป่ะเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เริ่มเลยเนี่ยก็คือจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดชัยพุทธคยาประเทศอินเดียค่ะ คือเมื่อตอน ปีที่แล้วนะคะที่ทางต๋อมเนี่ยไป ในเรื่องของงานบวชเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10วันนั้นน่ะมีการบวชสามเณร72 รูปที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีแม่ชีเวียดนามเนี่ยมีการตั้งคำถามถามเราถามถึงวัดไทยถามว่าบวชเพื่ออะไรหรืออะไรต่างๆซึ่งแม่ชีเวียดนามเนี่ยก็ยังเป็นแม่ชีที่อายุน้อยอยู่ แล้วเราก็มีการคุยกันมีการตอบกัน หลังจากนั้นเนี่ยต๋อมก็เล่าให้กับหลวงพ่อฟัง พอหลังจากที่เล่าให้หลวงพ่อฟังแล้วเนี่ยหลวงพ่อก็คิดเลยค่ะว่า เอ๊ะถ้าเกิดเราทำในเรื่องของการ ตอบคำถามในสิ่งที่วัยรุ่นรุ่นใหม่ต้องการที่จะรู้หรือเราต้องการที่จะพูดถึงในเรื่องของคำสอนหรือหลักธรรมในพระพุทธศาสนาแล้วเราจะทำยังไง นะคะแต่ที่หลวงพ่อจะเน้นที่สุดในเรื่องของคติธรรมในเรื่องของคุณธรรมที่อยากที่จะให้วัยรุ่นกับคนรุ่นใหม่เนี่ยได้รับ มันก็เลยจุดเนี้ยมันก็เลยเริ่มต้นขึ้น จากการที่บอกว่าเราจะมาทำรายการจริงป่ะนะคะซึ่งรายการเนี้ยณวันนั้นเนี่ยจริงๆเราก็มีพระครูหรือพระอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยคือทำเยอะมากละเกี่ยวกับในเรื่องของศาสนาแต่ ของเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่หลวงพ่อคิดว่ามันจะเป็นเรื่องของการเปิดกว้าง คือจะไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นพระเราอาจจะสัมภาษณ์ ผู้ที่ มีประสบการณ์ด้านนี้หรือว่าไปสัมภาษณ์แม่ชีหรือไปสัมภาษณ์ใครก็ได้ที่มีความรู้หรือว่า มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับในเรื่องของ คำสอนหรือเกี่ยวกับในเรื่องของการบวชหรือในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นก็คือกลับมาที่เมืองไทยเราก็มีการฟอร์มทีมกัน ซึ่งการฟอร์มทีมเราก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะกว่า เราจะรู้ว่าใครที่จะมาช่วยงานเราได้อย่างจริงๆซึ่งณวันนั้นต๋อมก็โชคดีมากที่ต๋อมก็ไปเจอพี่จ๋าวงวิทย์นะคะพี่จ๋าวงวิทย์เนี่ยท่านก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำกระจก6ด้านมานะคะพี่จ๋าก็ ออกตัวเลยค่ะว่าอยากที่จะมาช่วย แล้วก็อยากที่จะมาช่วยในการทำ production ตรงนี้ ซึ่งพี่จ๋าเองก็จะหาทีมงานในส่วนนี้เข้ามาช่วยเสริมกับเรา แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ เข้ามาช่วยในจุดที่เริ่มต้นนี้ก็คือพี่เอธนากร พี่เอธนากรก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของกองถ่ายละคร พี่เอก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการ จัดคิวในเรื่องของการทำสคริปต์นะคะ พวกนี้พี่เอเองก็ต้องเอาทีมงานของพี่เอเข้ามาช่วยด้วย อย่างทีมงานของพี่จ๋าก็จะมีพี่กุ้งกำธรนะคะ ที่ว่ามาช่วยในเรื่องของกล้อง แล้วก็จะมีน้องไทเทิลนะคะ ซึ่งน้องไทเทิลเนี่ยทิตินัทเนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของการตัดต่อนะคะ ส่วนพี่เอก็จะนำพี่พลเข้ามาช่วยในเรื่องของกองสวัสดิการ อันนี้คือทีมเราที่ว่าเข้ามา ในขณะเดียวกันด้วยความเมตตาของ หลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์ ท่านก็อนุญาตให้เราใช้วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี จังหวัดสมุทรปราการนั่นนะคะ เป็นฐานในการถ่ายทำ ซึ่งเราก็จะมีกองหนุนอีกนะคะ ก็จะมีกองหนุนก็คือแม่ชีนัชชา แล้วก็น้องเหมียววันสิรินะคะ กับน้องน้ำเต้าพัชรี ซึ่งสองคนนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวก แล้วก็การเป็นพิธีกรภาคสนาม
อ้อ แล้วก็อีกท่านนะคะที่เราลืมไม่ได้เลยคือท่าน
พระ
ปลัดประวิง อัตตทีโป ท่านอยู่กองงานวัดไทยกุสินารานะคะ ที่คอยสนับสนุนในเรื่องของเอกสารในเรื่องของรูปภาพที่เราต้องการทั้งหมดเลยค่ะ
ในขณะเดียวกันหลวงพ่อก็ ให้ความสำคัญกับพระอาจารย์ที่ปรึกษา ซึ่งพระอาจารย์ที่ปรึกษานั้นเราก็โชคดีมากเลยค่ะ ที่เราได้ตั้งแต่เริ่มท่านที่หนึ่งก็คือพระอาจารย์หลวงพ่อเลยก็คือพระธรรมโพธิวงศ์ ท่านที่สองพระวิเทศวชิรยานวิหรือท่านเจ้าคุณสมพงษ์นะคะ แล้วก็ท่านที่สามก็จะเป็นพระวิเทศวชราจารย์ก็คือท่านเจ้าคุณก๊อฟนะคะ แล้วก็ท่านที่4จะเป็นพระครูดมโพธิวิเทศ ท่านที่5พระครูนิโคตบุญญากร แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือพระครูรังสิตคือพระครูโพธิวชิรวิเทศ นะคะ ซึ่ง5ท่าน6ท่านนี้จะเป็นหลักเลย นะคะ ในการที่ให้คำแนะนำเรา ในการที่จะต้องตรวจในเรื่องของสคริปต์ในเรื่องของการที่จะต้องทำ Create EP ต่อไป หรือเป็นผู้ที่จะต้องให้ความรู้เราในเรื่องของการ ที่เรามีคำถาม พอหลังจากที่เรามีคำถามเสร็จปุ๊บเราก็จะไปถามท่าน พอถามท่านเสร็จปุ๊บท่านก็จะให้คำตอบมา มันก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำเรื่องอะไรบ้าง ที่มันสอดคล้องกับคำถาม ที่วัยรุ่นต้องการที่จะรู้ อันนี้มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของรายการจริงป่ะที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ รายการจริงป่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับ
วัตถุประสงค์ของรายการจริงป่ะเนี่ยคือหนึ่งเลยคือการ นำคำสอนของพระพุทธองค์นะคะมาเผยแพร่ให้กับวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ได้ทราบแต่คราวนี้ที่มันสอดคล้องกับรายการของเราเนี่ยก็คือการที่จะมีการบอกเล่าหรือเล่าเรื่องราวหรือให้ความรู้เนี่ยมันจะต้องมีที่มาที่ไป แล้วก็จะต้องได้รับการแนะนำหรือการให้ข้อมูลจากพระอาจารย์ผู้รู้เราโชคดีค่ะที่เราได้พระอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นพระอาจารย์สายพระธรรมทูตประเทศอินเดียเนปาลที่เข้ามาช่วยเราจริงๆไม่ได้มีแค่ 5-6 ท่านนะคะจริงๆเรามีเป็น 10 ท่าน เราได้รับความเมตตาจากคณะพระอาจารย์ที่ปรึกษารายการซึ่งเป็นพระอาจารย์สายพระธรรมทูตประเทศอินเดียเนปาล เริ่มจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์ พระวิเทศวชิรยานวิหรือท่านเจ้าคุณสมพงษ์พระศรีโพธิวิเทศพระวิเทศวชราจารย์หรือท่านเจ้าคุณกอล์ฟ พระวชิระโพธิวิเทศพระครูอุดมโพธิวิเทศพระครูนิโคตบุญญากรพระครูศรีพัฒนาวีราภรณ์พระมหานิพนธ์ญาณวีโลพระครูวชิระโพธิวิเทศและพระครูโพธิวชิระวิเทศหรือพระครูรังสิต ต่อมาก็คือในเรื่องของ ในกิจกรรมทางศาสนาต่างๆเนี่ยสมมุติเรามีวันวิสาขบูชาเรา มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนเรามีการถวายเทียนพรรษา ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้บางครั้งเนี่ยน้องๆวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำเพื่ออะไร แล้วก็เวลาเราเรียนในวิชาพระพุทธศาสนาตอนช่วงเราวันเด็กเราก็จะจำมาขึ้น15ค่ำเดือน3วันอะไร15ค่ำเดือน6วันอะไร15ค่ำเดือน8วันอะไรแล้วยังมีวันสำคัญอื่นๆอีกมากมายซึ่งสิ่งเหล่านี้เรามีความรู้สึกว่าในการที่เราจะทำรายการน่ะมันจะต้องเอามาลิงก์กับความเป็นจริงแล้วก็เป็นวิถีชีวิตวัยรุ่นในปัจจุบันนะคะเพราะวัยรุ่นสมัยนี้ถามว่าเวียนเทียนออนไลน์ได้ไหมคือเขามีคำถามแปลกๆซึ่งเราก็ยินดีที่จะตอบได้หมดอะมันอยู่ที่ใจถูกไหมคะแล้วเราก็โชคดีอีกหลายๆเรื่องคือเราก็ได้พี่ดาราหลายๆท่านที่เข้ามาให้สัมภาษณ์นะคะคือหรือว่าพี่ผู้รู้หลายๆท่านที่เข้ามาช่วยงานนะคะแล้วก็ในอนาคตเราก็มีแผนแล้วว่าเราก็จะได้รับความเมตตาจากพี่ๆเหล่านี้เข้ามาช่วยในเรื่องของการสัมภาษณ์ งานเราเหมือนกันค่ะ
ครับ รายการจริงป่ะชื่อนี้มาได้ยังไงครับ
ค่ะคือรายการจริงป่ะเนี่ยคือชื่อที่ออกมาเนี่ยก็เกิดจาก พี่จ๋าวงวิทย์นะคะ แล้วก็พี่เอ๋ธนกรกับต๋อมเนี่ยมานั่งประชุมกันในวันนั้น พอมานั่งประชุมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มานั่งคิดว่าจะชื่อยังไงที่มัน ถูกใจวัยรุ่นสั้นๆง่ายๆกระชับ ในระหว่างที่เราถามคำถามกันเนี่ย มันก็เกิดคำถามว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ที่ขยาจริงปะ ต้น พระศรีมหาโพธิ์เนี่ยเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วเป็นรุ่นที่4จริงไหมจริงปะคือในระหว่างที่เราคุยกันนะคะ จริงหรือเปล่าหรือจริงปะมันก็ออกมาตลอดเวลา มันก็เลยเกิด ที่ว่าเอ้ยอย่างนั้นเราเอาคำว่าจริงปะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่จ๋าก็ ก็มาดูว่าเนอะมันพอเวลาพูดอะไรปุ๊บมันก็จะติดปาก พี่เอ๋ก็มองว่าใช่ถ้าเกิดอย่างนั้นเมื่อทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่ามันจะต้องแบบเป็นลักษณะสั้นๆง่ายๆนะคะแล้วก็ตอบรับกับโจทย์ที่เราต้องการก็คือคำศัพท์ที่มันจริงปะวัยรุ่นนิดหนึ่งอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยชื่อนี้ขึ้นมาแล้วสโลแกนโลโก้ของเราก็จะเป็นปากแดงๆนิดนึงเพื่อให้รู้ว่าจริงปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะสอนให้ต่อมทำด้วยนะคะซึ่งต่อมก็จะอายนิดนึงแต่ก็พยายามที่จะทำอะค่ะว่าจริงปะอะไรอย่างเงี้ยพยายามทำกันอยู่นะคะให้มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องๆแต่ละคนเขาก็สามารถที่จะทำหรือคำว่าพูดคำว่าจริงปะได้น่ารักมากเลยนะคะค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของการทำงานพอหลังจากที่เรามีการตั้งไปแล้วเนี่ยในการที่รายการจริงป่ะ เราก็ได้ลืมอีกคนหนึ่งที่ให้การสนับสนุนเรานะคะก็คือน้องแอมณภัสนันท์หวังเจริญทวีกุลซึ่งน้องแอมเนี่ยคือตอมมีการคุยกันในทีมงานว่า ในทีมพิธีกรก็คืออันนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงในเรื่องของทีมพิธีกรตอนแรกอะต่อมตั้งใจว่าต่อมจะให้พวกน้องๆที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยมาเป็นพิธีกรเองแต่ในการประชุมของทีมงานเนี่ย ก็ไม่ยอมค่ะก็คือต้องการให้ต่อมมาเป็นผู้ดำเนินรายการหลักซึ่งโอเคเราก็สามารถทำได้เนาะแต่ก็ยังมือใหม่อยู่หากผิดพลาดประการใดขออภัยนี้เราก็จะมีน้องๆที่เป็นแขกรับเชิญที่เป็นพิธีกรรับเชิญเข้ามาช่วยนะคะซึ่ง น้องแอมณภัสนันเนี่ยคนนี้น่ารักมากน้องแอมณภัสนันบอกเลยบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าวันไหนผู้ดำเนินรายการไม่ว่างน้องแอมยินดีที่จะเข้ามาเป็นผู้ดำเนินรายการให้ด้วยนะคะซึ่งน้องแอมเนี่ยเป็นคนที่มีความศรัทธาแล้วก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำงาน production ตัวนี้ขึ้นมาด้วยเหมือนกัน นะคะ
ครับ หากมีผู้สนใจร่วมบุญอยากร่วมสนับสนุนรายการทำได้อย่างไรครับ
อ๋อค่ะด้วยความที่รายการของเราเนี่ยมันเป็นรายการที่จะต้องใช้ปัจจัยในการถ่ายทำเนาะ เราก็เลยมีการเปิดรับซึ่งอันเนี้ย หลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์ท่านก็ให้เราทำเป็นลักษณะคือ ทางการเลยคือถ้าเกิดท่านไหนที่ทำบุญมาสามารถที่จะมีใบเสร็จนะคะมีใบกำกับภาษีมีใบเสร็จเนี่ยไปลงค่าใช้จ่ายบริษัทได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจสามารถที่จะแจ้งเข้ามาที่ Line Official นะคะเข้ามาเลยแล้วก็แจ้งความจำนงมาทางรายการเราก็จะติดต่อกลับไปนะคะแล้วก็เราก็จะขอข้อมูลถ้าเกิดว่าคือท่านเข้ามาสนับสนุนเราก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าเป็นงานเผยแพร่พระพุทธศาสนาแล้วก็ให้ตรงนี้ค่ะมันดำรงอยู่และคงอยู่ต่อไปในอนาคตนะคะ
ครับ รายการจริงป่ะ ตั้งใจทำอะไรต่อไปในอนาคตครับ
จริงๆแล้วอะในสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยมันอาจจะดูยิ่งใหญ่เนาะ ใจเราเนี่ยเราอยากนำทีมงานของเราอะค่ะไปถ่ายทำที่ประเทศอินเดีย ในสถานที่ที่พระพุทธเจ้าท่านเคย ที่จะจาริกไว้ที่ท่านทำไว้นะคะโดยที่เราจะเก็บภาพเหล่านั้นเก็บสิ่งที่ท่านทำเหล่านั้นซึ่งเป็นพระมหาบุรุษที่ยิ่งใหญ่มาก เอามากลับมาแล้วก็มาทำเป็นรายการ แต่เราจะทำรายการลักษณะของเชิงวัยรุ่นนะคะก็คือเป็นการถามตอบแล้วก็จะไม่ยาวจะสั้นๆซึ่งเราก็จะพยายามที่จะ จับขมวดในเรื่องของประเด็นแต่ละประเด็นสั้นๆแล้วเอานำมาทำแล้วความหวังของพวกเราคือขั้นที่หนึ่งเราอยากไปขยา ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะแล้วเราก็อยากที่จะให้น้องๆได้รู้ว่าทำไม ต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงเป็นสัญลักษณ์ของความ success หรือความสำเร็จนะคะเกิดจากอะไรแล้วถ้าเกิดมีโอกาสอีกเราก็อยากที่จะไปถึงสารจีไปดูในส่วนที่ พระเจ้าอโศกมหาราชท่านทำไว้นะคะวันนี้เรามีพระพุทธศาสนามาถึงประเทศไทยก็จากสายพระธรรมทูตณขณะนั้นในสมัยพุทธกาลนะคะแล้วก็เราก็อยากที่จะไปถ้ำอโลลาถ้ำอจันตาซึ่งไปยากมากแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ของอินเดียของอังกฤษเองนะคะมีคนที่ไปค้นพบจริงแต่คราวนี้ต๋อมมองว่าต๋อมอยากให้แต่ละท่านเนี่ยฟังจากอาจารย์ผู้รู้ดีกว่าให้ท่านอธิบายให้ฟังแต่ว่าอันนี้คือเปิดให้ฟังก่อนว่ามันจะมีอีกหลายๆอย่างมันมีอีกหลายๆสิ่งที่มันจะเป็นเกร็ดในแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะคือเฉพาะที่ขยาเองมีตั้ง 5-6 จุดที่เราอยากที่จะพาน้องๆไปดู แล้วเมื่อเวลาน้องๆดูปุ๊บน้องๆสามารถที่จะ ถามคำถามเข้ามา แล้วเราก็อยากจะเอาคำถามของน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยมาตอบ แต่สิ่งที่เราได้ทุกวันนี้นะคะเราไม่ได้เฉพาะแต่กลุ่มเยาวชนอย่างเดียวนะ คือกลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่นของเราเนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุส่วนหนึ่งด้วยแต่ผู้สูงอายุเหล่านั้นเนี่ยก็จะเล่นYouTube ไม่เป็นเล่น TikTok ไม่เป็นนะคะแต่ก็ได้น้องๆวัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนที่ช่วยนะคะลูกหลานเนี่ยเป็นคนช่วยแล้วก็ลูกหลานก็จะได้ไปด้วยซึ่งณวันนี้เรามองว่า ล้อแห่งธรรมมันกำลังหมุน วันหนึ่งน้องๆเขาอาจจะนึกถึงเราในเรื่องของคติธรรมอะไรต่างๆที่เขาได้รับไปจากการได้รับการฟังพร้อมกับอาม่าคุณยายหรือ คุณตาหรือคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็วันหนึ่งน้องเขาอาจจะเอาตรงเนี้ยมาคิดนะคะเมื่อวันที่มันถึงเวลากงล้อแห่งธรรมะเนี่ยพระธรรมจักรเนี่ยมันหมุนมันอาจจะต้องไปเจอน้องเขาวันหนึ่ง นะคะแล้วน้องเขาอาจจะต้องเอาตรงจุดเนี้ยมาใช้แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นอะไรที่วิทยาศาสตร์มากนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่เคยล้าสมัยเลยมีความทันสมัยตลอดจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ดังนั้นเนี่ยรายการจึงมีความคาดหวังมากๆที่จะทำอนาคตตรงนี้ค่ะให้มันเป็นอนาคตที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นรายการที่มันสามารถที่จะอยู่ได้อีก10ปี20ปีซึ่งมันเป็นแฟกต์อะค่ะมันเป็นความจริงที่มันจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะอันนี้ก็คือรายการจริงป่ะก็เลยอาจจะต้องฝากท่านผู้ชมไว้นะคะแล้วก็ฝากน้องๆคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาดูนิดนึงเข้ามาดูว่าเราได้อะไรจากท่านบ้างเราได้คติธรรมจากอะไรบ้างอย่างเช่น EP ที่1เนี่ยก็คือพระราหุลเนี่ยพระราหุลเนี่ยเราได้อะไรจากท่านเยอะมากนะคะเราได้คติธรรมจากหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์นะคะในส่วนของงานกวนข้าวมัทุปายาตเราก็ได้คติธรรมจากพระครูอุดมโพธิวิเทศเหมือนกันแล้วก็ยังจะมีอีกหลายๆท่านที่ท่านกำลังจะให้คติธรรมกับเรานะคะถ้างั้นขออนุญาตฝากรายการจริงป่ะไว้กับผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ จริง ร่วมสนับสนุนรายการโดยบริษัท S Power Engineering จำกัด